สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 36 นะคะ วันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2568 ผลปรากฏว่าเซาท์แฮมป์ตันเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-0 ฟูแล่มแพ้เอเวอร์ตัน 1-3 โดยฟูแล่มได้ประตูจากฮิมิเนสนาทีที่ 17 ส่วนเอเวอร์ตันได้ 3 ประตูมาจากมิโกเลนโกนาทีที่ 45+3 คีนาทีที่ 70 และเบโตนาทีที่ 73 วูฟแฮมตันเปิดบ้านแพ้ไบรตัน 0-2 โดยไบรตันได้ประตูจากเวลเบกยิงจุดโทษนาทีที่ 28 และกรูด้ามายิงอีก 1 ประตูนาทีที่ 85 อิปสวิชทาวน์เปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-1 เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูจากชาเดอร์นาทีที่ 18 บอร์นมัธแพ้แอสตันวิลล่า 0-1 โดยวิลล่าได้ 1 ประตูมาจากวัตกินส์นาทีที่ 45+6 สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 36 ค่ะ ลิเวอร์พูลแชมป์ฤดูกาลนี้นะคะ 35 นัดมี 82 แต้ม ส่วนอันดับที่ 2 คืออาร์เซนอลค่ะ 35 นัดมี 67 แต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บมาได้เพิ่มอีก 1 แต้มนะคะ ลงแข่งไป 36 นัด ตอนนี้มี 65 แต้มค่ะ อันดับที่ 4 นิวคาสเซิล 35 นัดมี 63 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 5 เชลซี และอันดับที่ 6 คือแอสตันวิลล่า แต่ว่าวิลล่าลงแข่งมากกว่าอยู่ 1 นัดนะคะ ส่วนอันดับที่ 7 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 35 นัดมี 61 แต้มค่ะ อันดับ 8 เบรนท์ฟอร์ด 36 นัดมี 55 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 9 คือไบรตันนะคะ อันดับที่ 10 คือบอร์นมัธ 36 นัด มี 53 แต้ม อันดับ 11 ฟูแล่มค่ะ 36 นัด มี 51 แต้ม อันดับ 12 คริสตัลพาเลซ 35 นัด มี 46 แต้มนะคะ อันดับ 13 เอเวอร์ตัน 36 นัด มี 42 แต้ม อันดับ 14 วูฟแฮมตันค่ะ 36 นัด มี 41 แต้ม อันดับ 15 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ 35 นัด มี 39 แต้ม อันดับ 16 ท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะ 35 นัด มี 38 แต้ม อันดับ 17 เวสต์แฮม 35 นัด มี 37 แต้มนะคะ อันดับที่ 18 อิปสวิชทาวน์ 36 นัด มี 26 แต้ม เลสเตอร์ซิตี้ อันดับ 19 35 นัด 21 แต้ม และอันดับที่ 20 เซาท์แฮมป์ตัน 36 นัด มี 16 แต้มค่ะ โดยทั้งอิปสวิชทาวน์ เลสเตอร์ซิตี้ และเซาท์แฮมป์ตัน ก็ตกชั้นแน่นอนแล้วนะคะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ค่ะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับเชลซี 18 นาฬิกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเวสต์แฮม 20 นาฬิกา 15 นาที และเวลาเดียวกัน นอตติงแฮมฟอเรสต์พบเลสเตอร์ซิตี้ สเปอร์พบกับคริสตัลพาเลซ ขณะที่แชมป์ฤดูกาลนี้อย่างลิเวอร์พูลจะลงสนาม พบกับอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนอย่างอาร์เซนอลนะคะ ในเวลา 22 นาฬิกา 30 นาที ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ